เมนูของเราวันนี้นะคะ แกงเลียงกุ้งสดค่ะ ไปทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาหั่นเห็ดกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องแกงกันนะคะ พริกไทยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่กระชายค่ะ หอมแดง โขลกไปเลย ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ โขลกเนื้อกุ้งลงไปเลยค่ะ โขลกเนื้อกุ้งมันจะทำให้เครื่องมันอร่อยนะคะ มาค่ะ เรามาแกงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แกงของเรา เดี๋ยวเราใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะ มันจะสุกไวค่ะ สุกง่ายค่ะ เพราะมันฟักทองมันจะสุกช้าหน่อย ใส่ฟักทองลงไปเลย ใส่พริกแกงที่เราตำมานะคะ ลงมาเลย หอมพริกแกงมากเลยค่ะเพื่อนๆหอมกะปิ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ วันนี้แม่ครัวไม่ได้ไปซื้อบวบ ใบแมงลักก็ไม่มีนะคะ นอกจากไปซื้อร้านไทยค่ะ มาเลหายากมากเลย ใบแมงลัก ใส่ต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอมแทนนะคะ ใส่กุ้งสดลงไปเลย หอมมากเลยค่ะ ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนะคะเพื่อน หอมมากเลยค่ะทุกคน แกงเลียงของเรา หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกงเลียงของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ แกงเลียงของเรานะคะ แซ่บๆ ค่ะ คุณลุงบอกอร่อยค่ะ อร่อยไหมคะคุณลุง คุณสามียังไม่ว่างค่ะ กินกับลุงก่อน กับข้าวหลายอย่างเลยค่ะวันนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ Terima kasih กำเสีย ขอบคุณค่ะ